<laughs> เมียใครวะเนี่ย ฮะ มีผัวยังเนี่ยเธอเนี่ย ฮะ ว่าหน้าตาอย่างนี้น่าจะมีผัวแล้วนะ เธอว่าไหมโอ้โหต้องใช้แรง
ระหว่างที่รอสันทนาอยากให้เพื่อนๆเข้าไปหันมายิ้มให้กันอย่างมีความสุขแล้วก็กอดกันหน่อยค่ะ กอดกันนิดนึงนะคะกอดกันค่ะ กอดกันหน่อย กอดกันหน่อยค่ะระหว่างรอสันทนาเพื่อไม่ให้เสียเวลา ความรักเป็นสิ่งที่จะบำรุงหัวใจเรา ข้างบนก็กอดกันด้วย
เฮ้ย แล้วเมียผมอยู่ไหนอ่ะ ฮะ เฮ้ย มันเหมือนกันไปหมดอ่ะ แล้วเมียผมอยู่ไหนอ่ะ โอ้ โอ้โห
มาแล้วทุกคนพร้อมค่ะ มองบนเวทีค่ะ พร้อมดนตรีพร้อมหนึ่งสองสามออกกำลังกันหน่อย
สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า เอาย่ำเท้าจ้า รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไงมันจะช่วยเปิดทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดผดผื่นจะหายไปกรวยไตจะกลับมาใสสะอาด
บนเวที
เลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะแล่นปรี
ไปข้างหน้าได้เลยค่ะไปข้างหน้าเลยค่ะ
ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่ เอายื่นแขนออกมากันเร็ว ต่อจากนั้นก็
แขนซ้ายค่ะ ซ้ายค่ะแขนซ้ายค่ะ
ซ้าย ขวา ลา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  ลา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  ท่าต่อไปท่ารีดผ้าจับเตารีด
ค่ะ
เอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิดบิดบิด บิดบิดบิด
รู้เลยว่าใครไม่เคยรีดผ้า
บิด
คุณนายคนไหนไม่เคยรีดผ้า
ลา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 
ทำไม่เป็นแบบนี้
ลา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  ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูง ปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่นปั่นปั่น ปั่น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 
ปั่นค่ะปั่นค่ะช่วยกันปั่น
ปั่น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 
เพื่อความงามของสาวราชินี
ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะด้วยความปรารถนาดีจากทียี่สิบหก
โอ้ยจบฉีก จบฉีก มหรสพจบแล้วจ้า
ยังนะคะเมื่อกี้แค่ซ้อมค่ะเมื่อกี้แค่ซ้อมนี่เอาจริงแล้ว
สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า
แก่เหนื่อย
เอาย่ำเท้าจ้า รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไงมันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดความผื่นจะหายไปกรวยไตจะกลับมาใสสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาหน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะแล่นปรี ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอายื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 ลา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  ท่าต่อไปท่ารีดผ้าจับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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  ลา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  ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะด้วยความปรารถนาดีจากที ยี่สิบหก
ใครมียาหมองยาอมยาดมควักออกมาด้วย โอ้ย ชื่อชื่อ ค่ะใครมียาหมองยาอมยาดมเตรียม
ยาดมยาหม่องไหมคะยาดมยาหม่องไหม ใครมียาดมยาหม่องควัก
ไหนอาม่า หิวข้าวกันหรือยัง เมื่อกี้มีหัวหน้าห้องมากี่คนคะ
สันนา
หัวหน้าห้องทั้งหลายเชิญบนเวทีหน่อย
คุณศรี อ่าคุณศรี
ห้องจอหัวหน้าห้องหัวหน้าห้องเชิญข้างบนหน่อยมสสาม
ม
สามกสามขอสามคอใครสามคอ เอาใครมาแทนงามพิษ ขอเชิญตัวแทนงามพิษหน่อย
ห้องงอห้องงอใคร
ห้องงององู
ห้องงอใคร
งององูงองู
สวัสดีค่ะ งองูใครอัตรสค่ะอัตรส
สามงองูอรรถรสอรรถรสนกกระจอกเทศแล้วก็ห้องจอมีไหมเรามีห้องจอป่ะ
มาแล้วมาแล้ว แล้วจะไม่ใช่มสสาม
โอเค
ห้องอะไร ห้องจอ ห้องงอไหนห้องงอ
ห้องงอ
อาจอห้องจออีกหนึ่งหนึ่งคน
งั้นเราเราอยากจะให้ ให้หัวหน้าห้องพูดอะไรสักเล็กน้อยกับหัวหน้าแอดก่อน
โอ้โห งาม
พี่กิตจะร้องเพลงอะไรให้พวกเราฟังคะ ไม่ยังไม่นะอิ่มแล้วยังอิ่มแล้วยัง เดี๋ยวก่อนที่ปากกันเลอะถ่ายรูปเดี่ยวก่อนเพราะว่าเขาจะต้องทำ
เอาเร็วมีใครเร็วมีใครมีใครมาต่อเร็วเร็วตอนนี้จุดให้แล้ว เมียอ่ะตรงไหนตรงไหนเอามาเลยค่ะ มีไหม มีใครจะร้องบ้างคะขึ้นมาเลย อ่ะโอเคโอเค
ผ่านแล้วครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร มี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 ว่างไหมคะ ว่างว่างโอเคขอตัวนะ เอาสองตัวนะ
เฮ้ยเอาตัวมาดิ
ฮะ
เอาตัวคนมานั่งก็ได้
ตักให้ตรงนี้แล้วไงเผื่อไว้แล้วอ่ะ แบงค์แบงค์แบงค์ ทานหรือยังอะคะ
ผมอิ่มแล้ว เจอเจอเจอความงามของนอหนอสอง มึน มึน
ปีนี้จำคนผิดหรือเปล่าคะ ปีนี้จำคนผิดหรือเปล่าคะ
มึนเลย ไปไม่เป็นแล้วตอนนี้